เขียนผิดอีกเหรอเนี่ย อ่ะ ดูกลุ่มนะคะดูกลุ่มเอาเวลาพิมพ์ไปซื้อเลขก่อนแม่ เอาเวลามาคุยกันในกลุ่มไปหาซื้อเลขก่อนไหม อย่าเอาเวลามาบ่นกันเลย เดี๋ยวจะพูดเนี่ยฉันเห็นคอมเมนต์อยู่ไปเห็นในกลุ่มเขาพูดกันอยู่คำหนึ่ง พอลงเลขให้แล้วก็มีปัญหา พอตอนไม่ลงก็อยากได้ลงเลยเดี๋ยวนะแน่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 นี่ เยอะแยะมากมาย พอลงให้ก็มีปัญหา พอตอนไม่ลงให้รีบเจ๊ขาลงหรือยังเจ๊ขามาหรือยัง นี่ฉันลงให้ตอน9 โมง ก็มาวีน เลขอัน เจ๊สงสัยเจ๊รู้อะไรนะ อะไรวะไปเห็นคำหนึ่งแบบปวดหัวเลยสงสัยไม่ต้องพิมพ์เลขค่ะรู้เลยเงียบเลยไม่ต้องพิมพ์เลขค่ะ บล็อกนะคะใครพิมพ์เลขบล็อกนะคะ เงียบๆไว้ค่ะ เอาอยู่ในกลุ่มรู้แค่นั้นพอ อีกการบอกว่าสงสัยเจ๊รู้กันกับเจ้ามือ โอ้ยกูจะไปรู้อะไรกับเจ้ามือเจ้ามือมีทางประเทศไทยนี่มีกี่ร้อยกี่พันคน แล้วมึงแทงกันที่ไหนอย่าให้เดือดปวดหัว มาหาว่าฉันรู้กันกับเจ้ามือบอกว่าตัวเองแทงไม่ได้แล้วก็มาโวยวายฉัน ปวดหัวเลยคุณแม่หนูปวดหัวเลยหนูจะไปรู้อะไรกับเจ้ามือ หาว่ารู้กันกับเจ้ามือฉันแทงไม่ได้เลยเนี่ยลงเลขยังไม่ถึง2 นาทีเลยอั้นแล้ว นะคะ เจ้ามือในประเทศไทยเนี่ยมันมีกี่ร้อยกี่พันคนคะฉันจะต้องไปจับมือร่วมรู้จักกับเขากับทุกคนเหรอคะ
จริงแล้วมีเครื่องไปห้องเลย เยี่ยม เราไปซ่อมดีกว่า
เธอแทงไม่ได้เธอก็มาว่าฉันเธอแทงไม่ได้เธอก็มากล่าวหาฉันแล้วเมื่อก่อนเนี่ยเลขฉันไม่เข้าเนี่ยเธอเคยมาบอกไหมว่าฉันรู้จักกับเจ้ามือ พอลงให้ก็ดราม่าพอไม่ลงให้ก็เจ๊ค่ะลงหรือยังคะ เดี๋ยวเจ้าอันค่ะพอฉันลงเธอก็มาวีนฉัน สรุปใครผิดเนี่ย เดี๋ยวพอเวลาไม่ออก พอเวลาออกเอ๊ะเจ๊ไม่ โอ๊ย เอาไงกับฉัน แค่นี้ฉันก็ปวดหัวพอแล้ว มันออกก็ดีไปพอไม่ออกเธอก็ด่าฉันพอมันออก พูดถูกไหม พอมันออกเธอก็บอกว่าอ้าวแดงไม่ได้อ่านพอมันไม่ออกเอ้ย ฉันก็โดนด่าอีก ไม่มีอะไรดีเลย จะเอายังไงไม่มีอะไรดีเลยนี่วีปวดหัวแต่เช้าก็พอแล้วเธอยังมาอยู่ในกลุ่มแล้วเธอก็ยังมาไอ้นี่กับฉันอีกเธอจะเอายังไงกับฉัน ไปซื้อไป คิดเอง ซื้อไม่ได้ก็ด่าฉัน พอเลขไม่ออกก็ด่าฉัน พอเลขเข้าก็ด่าฉันซื้อไม่ได้ สรุป และตอนเวลาฉันไม่เข้าเนี่ยเคยมีใครมามองฉันไหมเคยมีใครมาด่าฉันไหมเคยมีใครมาสนใจฉันไหม ไม่มีอ่ะ อันนี้พูดตามความจริงค่ะ พูดตามความจริง เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยให้เลขเปล่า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 เคยมีใครมาสนใจไหมไม่มี ซื้อได้ก็ซื้อซื้อไม่ได้ก็ไม่ต้องซื้อก็แค่นั้นละจบตามดวง แล้วทำไมคนอื่นก็ซื้อได้ อยู่ในกลุ่มแท้ๆได้เลขก่อนคนอื่นแท้ๆ มันก็เกินไปมาด่ากันโอ้โห ไม่รู้หรอกออกไม่ออกไม่รู้ แล้วก็ไม่ได้แต่ว่า ทุกคนค่ะทุกคนต้องเล่นเลขเจนะเลขเจจะออก เคยพูดไหม เจ๊ก็ไม่รู้ว่ามันจะออกหรือไม่ออกไม่ใช่ว่าอุ้ยงวดที่แล้วครับ3ตัวงวดนี้ทำไมมั่นหน้าจังไม่ใช่ไม่มั่นหน้า ก็ให้ปกติตามที่เคยให้พอให้ไปแล้วก็ดราม่าจะเอายังไงกับฉันอีกฉันก็ปวดหัวฉันแล้ว คนให้แล้วเขากดดัน กดดันไม่พอ ต้องมาคอยรองรับชะตากรรมกับคนเล่นอีก มาโทษคนเล่นอีกมาโทษคนให้อีก ทำไมไม่ทักไปด่าเจ้ามือเขาบ้างแล้วมาทักมาอะไรมาด่าฉันนักหนา คนอื่นเขายังซื้อได้เลยมีใครซื้อได้ไหมอยู่ในกลุ่มนะซื้อยัง พอออกมาเอ๊ะกูซื้อไม่ได้พอไม่ออกไอ้เหี้ยไม่น่าซื้อเลยกู ไม่มีอะไรดีเลย ไม่มีอะไรดีเลยชีวิตนี้ ไม่มีอะไรดีเลย ให้ไปแล้วซื้อไม่ได้กูก็โดนด่าให้ไปแล้วซื้อพอเลขเข้า พอถ้าสมมติมันเข้านะ ซื้อไม่ได้อัน ได้น้อย ได้น้อยเดียว พอเวลาไม่เข้ากูไม่น่าซื้อเลยเฮีย โอ้โหด่ากูเนาะ ด่ากูเนาะโอ้โห ลงเลขให้นี่ด่าเนาะ ฉันบอกแล้ว มาโทษอะไรฉันโน่นไปโทษโน่น เธอซื้อที่ไหนเธอก็ไปโทษที่นั่นโน่นเธอจะมาโทษฉันฉันไม่เป็นคนให้ฉันไม่ได้เป็นเจ้ามือ มันก็เป็นเรื่องปกติไหมอ่ะ เดี๋ยวจะร้องไห้เป็นภาษาญี่ปุ่นจังเลยเนี่ยโอ้ญี่ปุ่นยากเกินไปนะ โอ้ ปวดหัวแม่เอ้ยเอาอะไรกันหนูนักหนาเนาะ พูดถูกไหมล่ะ หนูพูดถูกไหม รถล้ม โอ้ย ใครจะด่าใครจะเกลียดหนูหนูไม่สนใจหรอกค่ะ เพราะว่าพูดตรงๆหนูไม่สามารถทำให้ใครมาชอบหนูได้ นะคะไม่สามารถให้ใครมารักได้การที่คนเราเข้ามาแล้วหวังที่จะ ไม่ได้หวังจาก ไม่ได้รักเราจริงๆไม่ได้ชอบเราจริงๆอ่ะ ไม่ได้รักเราไม่ได้รักในสิ่งที่เราเป็น ไม่ได้รักในผลงานเราไม่ได้รักในความชื่นชอบเรา รักในผลประโยชน์ รักในสิ่งที่อยากจะได้ หนูอยากให้ทุกคนมองที่ผลงานอยากให้ทุกคนมองที่ความจริงใจอยากให้ทุกคนมองที่ สิ่งที่หนูทำดีกว่าอย่าไปมองว่า ในเรื่องของผลประโยชน์อย่าไปมองตรงนั้น อยากให้ติดตามกันอยากให้ชอบกัน ในเรื่องของความ เราจริงใจอยู่แล้ว นะคะอยาก ให้ตามในเรื่องของความผลงานชื่นชอบ อยากให้ติดตามกันในเรื่องของผลประโยชน์มากจนเกินไป นะคะติดตามการชอบกันชื่นชอบผลงานกันแบบนี้ โอเคกว่า บางคนมาติดตามเราหวังผลประโยชน์มากจนเกินไปจนมองข้าม ในเรื่องของความรู้สึกจนมองข้ามในเรื่องของความ เห็นใจคนอื่น